ประสบความสำเร็จ
นะ เขาเรียกอะไรเผื่อพรุ่งนี้โลกแตกเผื่อไว้ จะทำมาแล้วอะไรก็รีบทำก่อนนะ
เผื่อไว้นะครับก็
เดี๋ยวเจอ
เผื่อมันจะแย่ เพลงต่อไปกัน
เดี๋ยวก่อนเพลงต่อไปโต๊ะไหนโซดาหมดสั่งโซดาก่อนนะครับ น้ำแข็งหมดสั่งน้ำแข็ง
โต๊ะไหนก็ได้กินเหล้ากันนะครับ
กินเหล้านะครับโต๊ะไหนก็ได้ครับชนทุกโต๊ะเลยนะครับโต๊ะไหนว่างๆ
ขอบคุณมากครับ ลูกโต๊ะครับเพลินๆไปเลยครับ
เอาแก้วเก่าๆเหล้าเก่าๆมาชนกับผมสักนิดนะครับสักนิดนึงนะครับ
เหล้าเก่า โดนทีเดียว โดนทีเดียว โดนที โดน โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่ลอนดอนโดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่เลบานอนนะนี่ก็โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่อเมซอน โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่กับโพไซดอนนะโดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่LA โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ทางมันดาเล นาซีเซียวผมเมาหลับอยู่นอร์เวย์โดนเล่นเพียวผมเมาหลับอยู่บอมเบย์ฉันเห็นทุกคนก็เมาไม่ว่าจะเป็นในพงในพลาน
มีใครได้ไหม
ทุกคนก็เมาไม่ว่าจะเป็นโคบงโคบาน เห็นทุกคนก็เมาไม่ว่าจะระดับอาจารย์บางคนก็โคตรโคตรเมาเลยต้องไปอยู่กับยมพบาลสรุปว่าเมาเหมือนเดิมแต่คุณจะไปอยู่ที่บางพลีเพราะว่าแต่เขาว่าขยับไปแอบกันตรงเจดีย์เมาทุกทีถ้าคุณได้ไปอยู่สุพรรณบุรีระวังจะเมาตายถ้าคุณมาดูที่ธนบุรีสรุปว่าเมา เมา สรุปว่าเมา ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปแล้วเมา ก็เมาแบบตาลายก็ออกอาการแบบตอนปลายแล้วก็เมาคนบางอย่างก็เลิก
อาการโวยวาย
ขับแล้วตัวนายผู้หญิงมันยั่วยวนจน ละจวนใจเที่ยวก็ไปอีกดอกเอาให้สมองมันปวดไปให้มันรับมันนอน
เอาให้สมองมันปวดไป
ไปเต็มๆสมองมันปวดกลับบ้านเลือดลมมันสูบฉีดนะ
สรุปว่าเมา
เอ้
เลยร้องไม่ค่อยถูก
ยเมา สรุปว่าเมา
ไว้ให้เมา อะไร
ไม่ได้ไปอ่ะ
เมา Yeah ก็เมากัน everyday กับราสมันและคุณละพร้อมอย่างไทยแลนด์ก็จะไม่กันกับราสมันก็เมาไปพร้อมกัน everyday and every night อยากให้คนไทยนะก้าวไปพร้อมกันจะก้าวให้ถึงประวันให้บ้านเรานั้นกลับมารักกัน
เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มี
คงสงคราม
เดี๋ยวก็มี
เอามาวันนี้เอาวันนี้เอาวันนี้
เอาเดียวไว้ก่อนใจดีก็นอนใจดีก็นอนเอาไว้แค่พักผ่อน สรุปว่าเมา ไว้ให้เมา
ขอบคุณมากครับก็สรุปว่าเราก็เมานะ สรุปว่า ใครๆก็เมา
แล้วแบบว่า เขาเรียกอะไรวะค่อนข้างเขินนิดนึงจำเพลงตัวเองไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันเมาจริงอะนะ
ที่เล่นไปได้มั่วมั่ว
โอ้ยไม่เรียกว่ามั่วเรียกว่าเมาเรียกว่าเมา
เติมพลัง ฟังสาย ไม่ลอยไปเลย เติมพลังฟังสายเพลง
มันลอยไปเลย
เติมพลังฟังสายเพลง
มันลอยไปเลย พอรู้ตัวอีกทีก็เริ่มพลัง พลังนั่งฟังไว้สองโอ้ แม่กันเลยอย่ามัวนั่งมอง มาช่วยกันดีมา โอ้ยนั่งวินบอง แม่งลอยไปเลย โอ้ยนั่งวินบองอย่าบอกแม่งลอยไปเลย
รัฐบาลฮิตจะบอง
แม่งลอยไปเลย
รัฐบาลบอกอีนักซีซีบองบอง
แม่งลอยไปเลย
รัฐบาลโออีนะฮิตเดบองจากไทยเป็นมานานเราจะให้มอง จาก แรกนั่งมาลอง ไปกันต่อ
เดี๋ยวแอบซ่อน
เธอมาทำให้ฉันลิ้มลองเธอดูด นั่งกินน้ำบอง กินไม่ได้น้ำบอง ฉันคงไล่เธอไป เธอแมงเมาเธอดูติ๊งต้อง เธอบ้าเธอกินน้ำบอง
ไปวัดไป ไม่ได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้อยเจ็ด ไปขอสแมั ก็ไม่เคยเซ็ตไปเซ็ตที่ปอยแปด หลังจากกลับมาข้างเก็บ ฟังดับสตีสองเซ ไม่ทันได้ใช้ เพื่อเรียกว่ารักแม่ ลอยไปเลย
ขอบคุณมากครับผมเยสเป็ดนะครับจากเรานะครับผม ฝากนะครับขอบคุณเพื่อน